เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามีไม้ป่ามาพูดคุยกันคือประดู่ป่านะคะ ประดู่ป่าเนี่ยเป็นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ สูงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร เป็นไม้ผลัดใบนะคะ เปลือกนอกของประดู่ป่าเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลดำหนาแล้วก็แตกสะเก็ดนะคะ ส่วนเปลือกในเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะมีน้ำเลี้ยงสีแดงด้วยนะคะ ประดู่ป่าเนี่ยมี ใบของเขาเนี่ยจะกว้างประมาณ สองจุดห้าถึงห้า เซนติเมตร แล้วก็ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ประดู่ป่ามีดอกนะ ดอกเขาจะเป็นช่อกระจายแยกเป็นแขนงนะคะ แล้วก็มีจะจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เอ่อ แล้วก็ ผลประดู่ป่าก็จะมีผลนะ ผลก็จะคล้ายๆรูปโล่แบนบาง แล้วก็ตรงกลางจะนูนประมาณนี้นะคะ ส่วนระยะการออกดอกของประดู่ป่าเนี่ยก็จะอยู่ช่วงเดือนมีนาถึงเมษายนนะคะ ส่วนผลของเขาเนี่ยจะแก่ช่วงประมาณพฤษพฤษภาถึงมิถุนายนนะคะ เนื้อไม้เนี่ย ใช้งานก่อสร้างทั่วไปแล้วทำเฟอร์นิเจอร์ทำเครื่องดนตรีอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นไม้เนื้อดีนะคะ มีราคา แก่นของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงค้ำ ใช้ย้อมผ้าได้นะคะ ประดู่ป่า ถ้าใครสนใจที่จะหามาปลูกถือว่าโอเคนะคะ ประดู่ป่าเนี่ยทนแล้วก็ลำต้นของเขาเนี่ยจะสวยแล้วก็ตรง แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้ามีแขนงข้างข้างล่างเนี่ยข้างๆต้นเนี่ยก็ตัดออกแล้วจะทำให้ต้นเขาตรงสวยสำหรับข้อมูลประดู่ป่าขอแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ